ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย LMG Insurance ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ลิโก้
ครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย หลังจากที่เราข้ามมาจากฝั่งนู้นฮะ
ค่ะ
แล้วเราอยู่ที่ไหนครับพี่
ร้านนี้ชื่อว่า Bitter Deck หรือว่าเมื่อก่อนชื่อ The Deck นั่นเอง
สวยงามมาก How was it?
ค่ะ
Very nice place.
สวยงาม มากนะฮะ
I like.
แต่แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งท่าน
ใช
จะเป็น่ใครนั้น Special guest we have to see.
Very good. Very good.
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครั้งนะครับพี่เอ็กซ์
สวัสดีค่ะ
มาโน sit inside and
Hey man.
Hey man,
วิท
I'm fine.
มาเลยครับเชิญนี่แล้วฮะ
You?
คู่หูนะฮะ นี่เลย แห่ง Bangkok United
ใช
แน่น่ อนนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะฮะที่สละเวลามาอีกครั้งหนึ่งพี่เขาเคยออกกับเราเทปหนึ่งละ
อ๋อ
ใช่ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กันอีกหนึ่งครั้งสำหรับมาโน่วันนี้เราจะมาลุมมาโน่กัน
ค่ะ อ่า
ได้
Today we will เอาละฮะ
<laughs>
เราก็อยากให้พี่เอ็กซ์แนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งกับทางรายการเลย
ได้ครับก็ชื่อ X นะฮะวัชพลแก้วผลึกนะฮะตอนนี้เป็นผู้ช่วยโค้ชนะฮะอยู่ที่ Bangkok United นะครับ
ก็เป็นคู่หูกันเลยนะฮะสำหรับมาโน่แล้วก็พี่เอ็กซ์นะฮะมาโน่ how you met each other?
We met at the national team.
ครับ
When I came to Thailand, I came for working for Vinny Schaefer as assistant coach, and X was already before with the national team, and when we joined, he joined us also
อือฮึ อือฮึ
as a translator, and then that is where we met, and since then I brought him with me to all the clubs that
โอเค อ๋อ
I joined.
ก็ถามว่าเจอกันได้ยังไง
ค่ะ
ครับเขาก็บอกว่าเจอตั้งแต่ตอนที่สมัยทีมชาติที่สมัยที่มาโน่เป็นผู้ช่วยโค้ชใช่ไหมพี่ของวินฟริดเชฟเฟอร์
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วแต่พี่เอ็กซ์เข้ามาก่อนพี่เอ็กซ์อยู่กับวินฟริดก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ผมอยู่นานแล้วฮะตั้งแต่นานแล้วแล้วก็มาโน่ก็เข้ามาพร้อมกับวินนี่พอดี
ครับ นาน ครับ แล้วก็เลยสนิทกัน
ใช่แล้วก็เลยได้ร่วมงานกัน
อ๋อ ได้ร่วมงานกัน
หลังจากนั้นก็ไปไหนก็ไปด้วยกันนะ
กิบ How long you see each other?
2 years now. Over 2 years. Yeah.
2 ปีถึง3 ปีนะฮะ ก็เวลาพอสมควรทีเดียว ถือว่ารู้ใจกันเลย
ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่า 2-3 ปีนี้คือใช้เวลาอยู่ด้วยกันซะส่วนใหญ่เลย
ใช่ฮะ
และหลังจากที่มาโน่เข้ามานี่เขาได้มีการเปลี่ยนแปลงทีมอะไรบ้างคะ
ครับ How would the change for the Bangkok United when you come here?
Yeah, it was, everything happens very, very fast. Né? I left Suphanburi and then I went to Brazil because it was the World Cup time.
นะฮะ
And after two and a half weeks, I got a call from the president
อือฮึ
to join the club. Of course, I knew already the team because we play against each other many times already. And for me, it was a very nice surprise. And of course, I knew that they have a very good squad, very good players. Was no doubt for me to straight away to say yes, and then I just take the plane back from Brazil and back to Thailand.
อ่าเจ๊แปลครับ <laughs> แล้วถ้ายาวๆเนี่ยผมก็จะมึนๆละ
กำลังเมาเรือ
เมาเรืออยู่
ก็ช่วงนั้นมาโน่เขาก็ <coughs> ออกจากสุพรรณบุรีพอดีนะฮะเขาก็กลับ
ครับ
ไปที่บราซิลนะเป็นช่วงของบอลโลกพอดีแล้วก็
ครับ
มันก็เกิดขึ้นเร็วมากฮะเพราะด้านคุณขจรก็ได้ติดต่อมาโน่มาซึ่งจริงๆมันก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากนะเพราะมาโน่ก็รู้ดีอยู่แล้วว่า
ครับ
Bangkok United เป็นทีมที่มีผู้เล่นที่ดีนะก็ คุยกันตอนที่เขาอยู่บราซิลคุยกับทางด้านคุณขจรเรียบร้อยก็
ครับ
ตกลงกันแล้วก็กลับมาร่วมงานกันเลยด้วยเร็วนะฮะ
ก็คือเป็นที่มาของว่ามาได้ยังไงทีมงาน อันนี้ดีกว่าคำถามที่แฟนๆเขาอยากรู้เลย อยากรู้เกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรชีวิตของมาโน่ตั้งแต่
อื
ไปอยู่ยังไงลูกครึ่งที่ไหน
ม
How was your life before you came here in Thailand?
Yeah, it's been a little bit busy, let me say, or it's been a long journey.
นะฮะ
I mean, Thailand is the 70th country
จะว่าเป็น
where I am living now.
ประเทศที่ 7แล้วนะฮะที่เขามาอยู่ที่
I was born in Brazil, but then I played football in Portugal,
ท่องเที่ยวมา ครับ
then 7 years in Germany, then I joined Cyprus for 3 years, and then I started the coaching career with Vinny Schiffer.
อ่าฮะ
I went to Emirates
อ่าฮะ
for 2 years. Then I went 1 year Azerbaijan,
อ่าฮะ
1 year South Africa, and now 2.5 years Thailand.
โอ้โห เป็นการท่องเที่ยว
ถือว่านานมากเลย
เป็นการเขาเรียกว่าชีวิต เกี่ยวกับนักฟุตบอลเนี่ย เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ย7ประเทศ
มาอยู่นี่นานแล้วฮะจนมีชื่อไทยแล้วฮะตอนนี้
ค่ะ
มีชื่อไทยแล้วครับ
อ๋อมีชื่อไทยแล้ว you have
You have Thai name?
Now you have
Thai name
Thai name now because you've been here 3 years
Come on, man. He always gave me this name.
<laughs>
And this.
ชื่อไทยแล้วฮะ
ชื่อไทยว่าครับ
ชื่อมาโน่ฮะ
มาโนดมาโนดนะ
มาโน
ก็ชื่อไทยๆเลยนะฮะ
ด โอ้
And always when the people ask me, what's your name?
มาโนด
I say Mano. I say, oh, Thai name, Manot.
ไทย มา โนดนะฮะ
And then since then, ex is calling me Manot. Even when he write me a message, he say, hi, Manot.
มาโนด นะฮะ
Say hi.
<laughs> ก็มีชื่อไทยไปแล้วนะฮะ
ใช่
ก็มาอยู่นานมาก
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า คุณมาโน่ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลล่ะ เขาเคยคิดไหมว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่
ถ้าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลไม่ได้เป็นโค้ชและหลังจากที่เป็นโค้ชเนี่ย
ไม่ได้เป็นโค้ช
You ever thought like if you were not into football, like into coaching or playing, what else would you have done? You know?
What you doing now?
If I will not work with football, I think I would have a rock band, nah?
Yeah.
ล็อก
อ๋อ
Yeah.
ตาดาตาดาดาตา
Yes.
Okay.
Yeah.
ดนตรี
เขาชอบบอง
อ๋อ
แบบสไตล์เขาคงจะเป็นล็อกแล้วนะถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลอยู่ตอนนี้
You like
เขาก็จะเป็น rock band แล้วเขาก็จะมีวง
Yeah. I like bands,
อาจจะเป็นไปได้ after this
live bands.
ชอบนะ
after
We're gonna try, nah? First let's stay with football.
<laughs>
I think.
Your idol coach is Pep Guardiola นะ
Yeah.
ก็คือเขามีโค้ชในดวงใจคือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะฮะ
ค่ะแล้วพี่ซันอยากให้ถามว่าแล้วสไตล์การทำทีมของคุณมาโน่ล่ะ
What is your style for the coaching in Bangkok United?
As I said before, I mean, every coach has one philosophy to play in, but I am the coach that really likes to have the possession of the ball. I like to play, to build up from the back, to try to be very offensive and attractive football, but always trying to have the ball all the time. I'm a big fan from the ideas, from Pep Guardiola, as I said, is the way that I like to see the football, was the way that I like to play when I was playing, and I try to do this with my team. So.
ก็สไตล์บอลมาโน่ก็เป็นสไตล์ที่ครองบอลเยอะนะฮะครองบอลแล้วก็เป็นเกมเน้นเกมรุกนะฮะเน้นเล่นฟุตบอลที่สวยงามนะฮะขึ้นเกมจากทางด้านหลังนะฮะอันนี้ก็เป็นสไตล์ที่เขาตั้งแต่เขาเล่นฟุตบอลมาแล้วนะแล้วก็สำหรับโค้ชก็กวาร์ดิโอล่าก็เป็นโค้ชที่เขาชอบในไอเดียแนวทางการเล่นของทีมเขานะฮะก็พยายามนำมาใส่ให้กับ Bangkok United นะฮะแล้วก็ทุกทีมที่เขาคุมมาก็สไตล์นี้ก็เป็นสไตล์ที่เขาชอบมานานแล้วนะ
แล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยนะฮะผมเห็นสังเกตก็คือการเติมเกมรุกจากด้านข้างจากข้างหลังขึ้นมาดันขึ้นมาเลยจากแบ็คเนี่ยดันขึ้นมาด้านข้างถือว่าสนุกสนานเลยแหละเปิดเกมรุกกันมันเลยทีเดียวนะสำหรับแผนการเล่นของมันโนมีอะไรครับน้องวิวิ
จริงๆสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่คนไทยอยากดูมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่สไตล์ฟุตบอลแบบนี้นะฮะ
ใช่
And which match is your the most impressive for the Bangkok United this season after you came?
Which match?
Yeah.
Good, I think the first match was very important. Eh? I mean, we just arrived, we are there 2-3 days, we just talk a little bit with the players, the way that we would like to play, and I think this game against Army was really a very nice start, you know, because everybody was, we are in a relegation
อ่าฮะ
place now. We are all a little bit worried if it would work or not, and then straight away, of course, to win a 3-0
อ่า
and really playing good football was, I think, very important, and maybe that's why the most important game.
ก็แมตช์แรกเลยจำได้ 3-0 ใช่ไหมพี่เอก 3-0 แมตช์นั้นโอ้โหเรียกเสียง เชียร์เรียกแฟนๆกลับมาให้เต็มสนามแล้วก็มาเชียร์เราแล้วมาอยู่กับ Bangkok United จนถึงทุกวันนี้นี่เอง คือเหมือนว่าเป็นเขาก็มาใหม่และแบบพยายามปรับเปลี่ยนอะไร แต่นักเตะของเราเนี่ยเขาบอกว่ามีศักยภาพอยู่แล้วถูกไหมพี่
อืม
ในการที่จะเข้ามาในการที่จะเล่นฟุตบอลที่เขาอยากต้องการ
ใช่
แล้วก็ทำได้ด้วยดี
อืม ใช่ทุกอย่างก็ไม่ยากเนาะ
ใช่เขาตั้งแต่เขามาคุมกับพี่เอ็กซ์มาเนี่ย9แมตช์เราเคยไม่แพ้ใครติดต่อกัน9แมตช์เลยนะ
อืมซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ก็ไม่เคยเลยแหละครับมันก็เปลี่ยนระบบแล้วก็ทำได้ดีเนี่ยนะ
ไม่เคยเลยนะเก้า ค่ะ
แฟนๆภูมิใจแน่นอนรวมทั้งตัวผมหรือว่านักเตะเราก็รวมทั้งเขาเองแน่นอนนะ เอาละฮะนอกจากวันนี้เราก็มาชนความอึดกันดีกว่า นี่เลยก็เป็น <laughs> โอ้ร้อนมากอากาศ แต่ก็ถือว่าเป็นการตากแดดอาบแดดที่ดีบรรยากาศดีนะฮะคือถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยจะไม่ได้
ค่ะ
แสงไฟอะไรอย่างนี้ ความสวยงามต้องซดน้ำมันก่อน นะฮะ มีความถามหนึ่งส่วนตัวของผม
ค่ะ
What difference between coaching and football when you were football players?
I think, of course, there's a huge difference, né?
อือฮึ
Because as a player, if you have the skills, if you have the talent, if you work hard, you go for it, you get opportunities, you sign contracts, you are one of 30 maybe.
อือฮึ
And as a coach, you are the coach. You have the pressure to win the games.
นะฮะ
You have to control your 30 players. Then involves, of course, a lot of more things than just playing football because you are talented, let me say. As a coach, you have so many things to do. I mean, not only about the way how you play, but
อ่าฮะ
the way how you manage the players, how you manage your dressing room. Then you have the crazy one, you have the one that don't speak a word, you have the one, you have totally different characters of persons, and you must put them all together and make them work.
อือฮึ Yeah, yes, together.
ก็แน่นอนนะสำหรับในเวลาเป็นผู้เล่นเราก็เป็นหนึ่งใน 30 คนนะที่อยู่ในทีมก็เป็นเกี่ยวกับการใช้ความสามารถของเราแสดงให้ทุกคนเห็น
ครับ
ก็จะโฟกัสแค่เรื่องเล่นฟุตบอลอย่างเดียวความเป็นมืออาชีพเท่านั้น ส่วนเวลาเป็นโค้ชก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันเยอะนะ เพราะว่า คุณก็ต้องควบคุมทุกคนตั้งแต่ทุกคนที่อยู่ในทีมนะ30 คนก็แต่ละคนก็จะมี
สไตล์ของตัวเอง
สไตล์แต่ละคนต่างกันไปนะ คนที่
พูดไม่หยุด
ร่าเริงนิดนึงนะหรือคน
วันนี้ไม่พูดเลย
<laughs> ไม่พูดอะไรเลย
ที่ไม่ค่อยพูดเลยนะฮะ ในทีมนะก็ขึ้นอยู่กับการที่ ไม่ใช่เฉพาะสไตล์การเล่นเท่านั้น
<laughs> ครับ
แต่ว่าการที่เราจะควบคุมทุกคนที่อยู่ในทีม แล้วก็ทำให้ทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้นะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นโค้ชนะ
ใช่ไหมฮะการเป็นโค้ชนี่สำคัญคือต้องได้ใจด้วยนะจากนักเตะใช่ไหมฮะว่าเขา
ใช่
ให้มาเต็มที่เราก็ใช้ให้เขาได้เต็มที่จริงๆ
บ่มนิสัยให้ทุกนิสัยมาอยู่ด้วยกันได้
คล้ายๆต้องเหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งแหละ แล้วก็เป็นผู้ปกครอง you like be a fathers of the Yeah, the son 30 son
Actually, you have 30 sons, but you always have to also try to keep a little bit the distance, not to be so father sometimes.
อ่าฮะอ่า ฮะ อืม
Sometimes you must be a little bit, have a hard hand, let me say,
อ่า
put some discipline, because there we came also for the, where I say that we still have a lot to improve in Thailand, because in the same way that is a fantastic place to live,
ครับ อือฮึ
to enjoy your life, sometimes this is the culture and the mentality goes also in the job.
อือฮึ
Like easygoing, relaxing,
อ่า
enjoying a lot your job, of course, but in football, you have the pressure to win games.
อ่าฮะ
You have to win games because you have sponsorship, you have people putting you a little bit under pressure, what is normal, because it involves money.
Yeah. Yeah. อือฮึ
And then sometimes, as I said, you cannot only be the father, of course, you will be the father many times, but sometimes you also must be hard and say, look, this is the way how we have to go, because it's a hard business.
Yeah. อือฮึ ตอนนี้เราพูดเรื่องเครียดเยอะไปละเรามาพูดเรื่องครอบครัวเรื่อง
ชีวิตประจำวันดีกว่า
ชีวิตประจำวันดีกว่าของมาโนช I will ask you about your lifestyle, did you get married?
Yes, I got married and I got divorced.
Really?
อ๋อ
Yeah,
Oh, sorry.
no problem, no problem. It happens.
<laughs> อ่าฮะ
No, I have two kids in Germany.
อ๋อ
อืม
อ๋อมีลูกสองคนแล้ว อ่า
The time I was living there 7 years.
อือฮึ
พี่ซันควรจะดีใจหรือเสียใจเขาเพราะพี่ซันยังไม่มีเมียเลย
อ๋อ อ่าใช่ยังไม่มีเลย
เออ
I never have, never, never have
Never.
แล้ว
girlfriend
Are you sure?
แล้วก็อาจจะไม่มีไปตลอดด้วย อะไรอย่างงี้ป่ะ
and for the rest of my life.
Really? <laughs>
<laughs> Too good ดีเกินไป
ไม่เชื่อนะ
เหรอ
<laughs> เขาบอกไม่เชื่อ
แล้ว
เชื่อเชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อจริงๆ very good เลยแหละ
แล้วเวลาว่างล่ะคะเวลาว่างเขาว่างบ้างไหม
For the when you have free time, yeah, you go.
No, of course, that's why I said Bangkok or Thailand is a very nice place to live because you have so many options.
Yeah. อือฮึ
I like to eat well, let me say. I love to go eat for in the restaurants and because we have many, many options here.
อือฮึ
I like to hang out with my friends, with my staff many times, of course.
อ่า อ่าฮะ
And the people are very friendly, easygoing, and you can
อ่า
really enjoy the life when we are not working.
ก็เวลาว่างมาโน่ก็ชอบไปหาร้านอาหารที่อร่อยๆทานนะ
ก็ ไปด้วยกันนั่นแหละ
แต่ไม่ควรไปกับพี่ซันนะนี่หนูแนะนำก่อนไม่ควรไป hang out กับเขานะไม่ควร
<laughs> You said never go with me.
Bad influence, né?
ไม่ hang out with him นะ
No, no.
Bad influence, né?
<laughs>
Sure.
ก็
ก็เขาก็บอกว่าประเทศไทยก็อาหารในเรื่องอาหารการกินก็พร้อมนะครบหมดเขาเพราะฉะนั้นเวลาว่างเขาก็ชอบไปกับครอบครัวเขาหรือไม่ก็สตาฟในทีมงานของเขาเพื่อนเขาก็ไปหาร้านอาหารอร่อยๆกินแล้วก็แน่นอนก็ชิลนิดหน่อยนะ
ครับ ครับ This is first time you came here, right?
First time I came here.
อ๋อที่ Bitter Deck นะก็เป็น เขาบอกว่าไม่แน่เขาจะกลับมาใหม่เพราะสวยมากตอนที่ก่อนที่เข้ามาในร้านเขาเห็นแล้วเขาชอบหลังจากพูดคุยกับมาโน่มาพอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็พูดคุยกับพี่เอ็กซ์พอสมควรละเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงต่อไปดีกว่า
ค่ะ
เป็นช่วงที่ผมถนัดเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วเดี๋ยวสักครู่เจอกันคำถามก่อนปิดเบรกนี้ What is your favorite food in Thai? อะ For Thai?
Thai food.
Yeah, Thai food.
Oh, I like the traditional khao pad kai.
ข้าวผัดไก่
Yeah.
ข้าวผัดไก่นะฮะ
ข้าวผัดไก่
ใช่
เดี๋ยววันนี้ดูนะฮะว่าเมนูที่วันนี้ทางร้าน
ใช่
Bitter Deck เตรียมให้เราจะมีข้าวผัดไก่ไหมนะฮะเดี๋ยวมาดูอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนฮะกับ
ค่ะ
Bangkok United TV นะฮะ
อืม
สุดยอด
ไม่น่าก็ถึงบอกห้ามเปิดเมื่อกี
อ๋อห้าม้เปิดก่อนนะฮะ อันนี้คืออะไรครับพี่
เป็นทีโบนครับ
ทีโบนนะฮะ ที่เป็นนักดนตรี
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เป็นทีโบนสเต็กใช่ไหมฮะ ครับผม
สนับสนุนโดย